ถ้าแอปในมือถือที่เราใช้เป็นประจำหายไปอย่างกระทันหัน ชีวิตของเราก็จะเปลี่ยนไปแบบตั้งตัวไม่ทัน แอปดูวิดีโอสั้นหายไป คนหนุ่มสาวที่กำลังกินข้าวอยู่ก็หมดความอยากอาหารทันที ส่วนลุงที่กำลังออกกำลังกายก็ตรวจจับชีพจรตัวเองไม่ได้ จนตกใจต้องรีบเช็คเครื่องฟังหัวใจ แอปโทรศัพท์หายไป แม่ก็ไม่สามารถเห็นหน้าลูกสาวได้อีกต่อไป เด็กที่กำลังกินป๊อปคอร์นก็เพราะมัวดูวิดีโอจนลืมตัว แต่พอเกมในมือถือตัวเองหายเกลี้ยงก็ร้องไห้ลั่นทันที ที่น่ากลัวที่สุดคือแอปนำทางหายไป คนขับรถก็เริ่มสติแตก รถบนท้องถนนทุกคันวิ่งมั่วเหมือนแมลงวันที่ไม่มีหัว บางคันก็พุ่งขึ้นฟุตบาท เมืองทั้งเมืองการจราจรพังแบบสิ้นเชิง ยิ่งไปกว่านั้นคือพวกวัยรุ่นที่ชอบใช้สติ๊กเกอร์และอีโมจิ เพราะไม่มีแอปช่วย แพทย์ก็ต้องใช้ความรู้สึกส่วนตัวในการทำหน้าให้ผู้ป่วยแทน ด้านเน็ตไอดอลที่มีผู้ติดตามเป็นล้านก็ไม่มีแอปไลฟ์สดให้ใช้ ต้องเดินถือป้ายโฆษณาเรียกลูกค้าตามถนน แต่ถึงจะตะโกนจนเสียงแหกก็ไม่มีใครสนใจเลย ผู้คนกลับไปใช้ชีวิตแบบหลายร้อยปีก่อน ถนนหนทางเต็มไปด้วยความคึกคักและไม่มีคนก้มหน้าอีกต่อไป การเดินทางต้องกลับไปใช้เกวียนและม้าลาก หลายคนปรับตัวแทบไม่ได้ ทุกวันนี้มือถือแทบจะเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต ตั้งแต่คนอายุ เก้าสิบ ไปจนถึงเด็ก สาม ขวบก็ขาดมันไม่ได้ หากวันหนึ่งแอปทั้งหมดในมือถือเราหายไปจริงๆ คุณคิดว่าตัวเองจะใช้ชีวิตแบบนั้นได้ไหม